การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลสนับสนุนส่งเสริมและประสานการจัดการศึกษาของสถานศึกษาหน่วยงานองค์กรและบุคคลต่างๆที่จัดการศึกษาภาคบังคับและขั้นพื้นฐานให้เป็นไปตามนโยบายและได้มาตรฐานการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งเป็นเลิศในด้านการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่บุคคลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งให้ความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการให้องค์กรมีคุณภาพมุ่งสู่ระดับมาตรฐานสากลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยศูนย์ผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ช่วยกันขับเคลื่อนการทำงานอย่างมีส่วนร่วมดำเนินภารกิจจัดการศึกษาเพื่อให้ความสอดคล้องกับบริบทชุมชนและท้องถิ่นการจัดการศึกษามีเขตบริการครอบคลุม สี่ อำเภอโดยบริหารจัดการผ่านศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษา สิบเอ็ด ศูนย์เครือข่ายดังนี้อำเภอเมืองปัตตานีศูนย์เครือข่ายเมืองปัตตานีศูนย์เครือข่ายนพเก้าศูนย์เครือข่ายปูยุทธ อำเภอปะนาเระศูนย์เครือข่ายชลาลัยพัฒนาศูนย์เครือข่ายคีรีชนอำเภอยะริงศูนย์เครือข่ายยะริงแหลมทรายศูนย์เครือข่ายธารามิตรศูนย์เครือข่ายพิกุลทองและอำเภอหนองจิกศูนย์เครือข่ายยาบีคอลอศูนย์เครือข่ายวังพญาหนองจิกศูนย์เครือข่ายสุวรรณากร มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก โรงเรียน ซึ่งมีโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สี่ โรงเรียน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจำนวน ห้าสิบ โรงเรียน และโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมจำนวน เจ็ด โรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ในสำนักงานมีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบแปด คน ในสถานศึกษามีข้าราชการครูจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน พนักงานราชการจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหก คน โดยมีพันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ดังนี้ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ก้าวทันโลกดิจิทัล สาม ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลาย สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการศึกษาเพื่อสร้างจิตสำนึกและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หก เสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นำไปสู่การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สอง สถานศึกษาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตร และขีดความสามารถในการแข่งขันก้าวทันโลกดิจิทัล สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลาย โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ห้า ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และมีทักษะในการดำรงชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพทันสมัย เป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง กลยุทธ์ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สาม ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ขยายโอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษา และการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ห้า จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก พัฒนาระบบบริหารจัดการและส่งเสริมการมีส่วนร่วม ทั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปัตตานีเขตหนึ่ง ได้บริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องและรองรับกับกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีจากนักเรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา องค์คณะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง และชุมชน ทำให้มีความภูมิใจร่วมกัน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาเยาวชน เพื่อให้ผู้เรียนเก่ง ดี และมีสุข สวัสดี